กรมกิจการเด็กและเยาวชน มีภารกิจในการพัฒนาศักยภาพ การคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิ และการจัดสวัสดิการแก่เด็กและเยาวชน โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไตรมาสที่ หนึ่งถึงสาม มีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด มีการเบิกจ่ายให้แก่เด็กจำนวน สองจุดสอง ล้านคน เป็นเงินกว่า หนึ่งหมื่นสองพันยี่สิบ ล้านบาท สอง การขับเคลื่อนมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กประถมวัยสู่มาตรฐานแห่งชาติ ขณะนี้สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยทั่วประเทศ อยู่ระหว่างการบันทึกข้อมูลเข้าระบบ ผลจะประมวลเสร็จในเดือนสิงหาคมนี้ สาม สภาเด็กและเยาวชนได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนาและแก้ไขปัญหาของเด็ก เยาวชน สังคม โดยจัดกิจกรรมเรียนรู้และเสริมสร้างทักษะในด้านต่างๆ อาทิเช่น การพัฒนาศักยภาพ การรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับประเด็นเอดส์และอนามัยเจริญพันธุ์ การตั้งครรภ์ในวัยรุ่น การรณรงค์ยุติความรุนแรง การป้องกันยาเสพติด การป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อาชีพ ประเพณี ศิลปะ วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น การบำเพ็ญประโยชน์และจิตอาสา ร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายในพื้นที่ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า สภาเด็กและเยาวชนได้ปรับเปลี่ยนแผนการดำเนินงานโดยใช้สื่อออนไลน์ นอกจากนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจผู้สูงอายุ และการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไป ซึ่งมีเด็กและเยาวชนได้รับการพัฒนาศักยภาพ รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน สี่ การจัดสวัสดิการแก่เด็กและเยาวชนในสถานรองรับ ได้แก่บ้านพักเด็กและครอบครัว ให้การสงเคราะห์ ช่วยเหลือ คุ้มครอง จำนวน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยหก คน การขับเคลื่อนงานเชิงรุก ร่วมกับเครือข่ายในพื้นที่ ตามโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรง โครงการส่งเสริมและปกป้องคุ้มครองเด็กจากการใช้สื่อออนไลน์ โดยมีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ในส่วนสถานรองรับ สามสิบ แห่ง ได้ดำเนินการพัฒนาเด็กภายใต้โครงการเพชรน้ำหนึ่ง ผ่านกิจกรรมศิลปะ ดนตรี กีฬา วิชาการ การพัฒนาทักษะ อบรมด้านอาชีพแก่เด็ก โดยมีเด็กเข้าร่วมอบรมจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง คน ในอาชีพต่างๆ เช่น การทำเบเกอรี่ การปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า การตัดผม และการทำเกษตร เป็นต้น รวมถึงการเตรียมความพร้อมแก่เด็กก่อนออกสู่สังคม โดยดำเนินการในสถานรองรับจำนวน สิบเจ็ด แห่ง ห้า การนำระบบดิจิทัลมาเพิ่มประสิทธิภาพการบริการด้านการคุ้มครองเด็ก ด้วยการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการคุ้มครองเด็ก Child Protection Information System หรือ ซี พี ไอ เอส ซึ่งมีการรับแจ้งเหตุเด็กที่ได้รับผลกระทบสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยมีสภาพปัญหา หนึ่ง ผู้ปกครองตกงานไม่มีรายได้ ทำให้ไม่มีเครื่องอุปโภคบริโภค เช่นนมผงและผ้าอ้อม ไม่มีค่าพาหนะเดินทางเพื่อรักษาเด็ก ไม่มีที่พักอาศัย สอง เด็กมีปัญหาด้านพฤติกรรม สาม ผู้ปกครองติดเชื้อไม่มีผู้ดูแลเด็ก สี่ ไม่มีความพร้อมด้านการเรียนออนไลน์ โดยระบบ ซี พี มีการรับแจ้งเหตุแล้ว สามพันสามร้อยแปดสิบ กรณี และมีการช่วยเหลือเด็กที่ถูกส่งต่อจากระบบรับแจ้งเหตุรวมจำนวนทั้งสิ้น ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ราย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กรมกิจการเด็กและเยาวชนได้ดำเนินการป้องกันตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยมีการปฏิบัติงานแบบ work from home ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าในพื้นที่หน่วยงาน โดยย้ำกำชับบุคลากรสวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือ เว้นระยะห่าง และไม่ไปในพื้นที่สาธารณะที่แออัดหรือพื้นที่เสี่ยงต่างๆ รวมทั้งได้ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับการได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศ ผ่านหน่วยงานของกรมกิจการเด็กและเยาวชน ทั้งบ้านพักเด็กและครอบครัวและสถานรองรับทั่วประเทศกรมกิจการเด็กและเยาวชนมุ่งมั่นการพัฒนาในด้านต่างๆ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนกลุ่มเป้าหมาย และพัฒนางานโดยคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของเด็กและเยาวชน